ฉันหยอกอยู่แต่ว่า
หือ
ให้ฉันเอาฉันบ่เอา
เม้าท์มอยแม่ อิหยังเกาะ
มาใหม่
เม้าท์มอยหอยสังข์พี่น้อง
ฮะ
เที่ยงคืนกว่า
เมามอยหอยสังค่ะตอนกลางคืนค่ะ
นอนลงไปเอื้อย
นอนบ่หลับบ่บ่อยบ่ง่วงนอนพี่น้องเอ้ยมาฮอดบ้านก็บ่หลับ
เบิ่งดูหลังมันนะ พี่เบิ่งหลังลูกสาว
อ้าวเป็นหยังหลังนางเป็นหยัง
เบื้องหลังลูกสาวเบิ่งปะ
อ้าว แสดง
แสดงคือแบบว่าไม่มีอะไรให้ดู
อ่ะแสดงอะไรอีกลูก
พี่น้องป้องปาย อั่น มานอนก็เราบ่ได้อาบน้ำพี่น้อง
อันแสดงเล่น TikTok
แบบ ลูกทุ่งขนาดเลย
เรา
อ้าว
มานอน
คือว่าจั่งซั้น
มานอนก็เราบ่ได้อาบน้ำ
ค่ะหลังดำหน้าเพิ่นแสดงยังไงคะ
อยากนอนแรง
เออเอาสิ
นอนลงไปเม้าท์มอยหอยสังข์นะสัมภาษณ์คุณแม่หน่อยเร็ว
ผมสลวยค่ะผมนั่งสลวยค่ะ
แม่ค่ะหนูซาผมให้กับสิงาม
หนู นอนลงสัมภาษณ์คุณแม่
เออเดี๋ยวแม่สิสระให้มื้ออื่น
พู้น มาดูแม่
พรุ่งนี้จะสระผมให้ลูกสาวจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
เออต้องทำสวยก่อน
นอนลง สัมภาษณ์คุณแม่ดู คุณแม่เสีย
คุณแม่เสีย
เปิดซิงตั้งแต่
นั่นเปิดซิ่งอีกแล้ว
สัตว์ตั้งแต่วันไหนเอาตั้งแต่อายุกี่ปีคะ
ยี่สิบกว่าปีค่ะ
อิหยังคือขนาดนั้นพี่
ฮะ
เอ้า มันบ่ได้วินปานนั้นติ
ตะกี้บ่ตะกี้แหม
แต่กี้ฉันบ่ค่อยอันอันนี้เดะ
บ่ยอมรับบ่แต่กี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ยอมรับอุ๊ยฉันเป็นมาแต่น้อยพู้นฉันเป็นแต่น้อยเดะบ่แม่นฉันจับฉลากมาเป็นตอนเป็นวัยรุ่นเดะ
<laughs>
ฉันเป็นแต่น้อยพู้น
มักบ่าวตอนอายุจักปีพี่
บ่แม่นเป็นเด็กน้อยพู้นตั้งแต่สิบสามสิบสี่ปีพู้นติ
อื ม
มักซื่อๆเดะพี่น้องนะคะชอบเฉยๆแต่ว่าให้เอาไม่เอานะคะก็คือเราชอบว่ามักจั่งซี้นะมัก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 
อืม
เรียนฮอดบ่จบ ป. หก แล่นนำทหาร
เอ้า
มักบ่าวทหารแหม
อืม
เออแล้วสรุปแล้วต้องได้มาเรียนกศน.เอาเนาะคะพี่น้องจ๋านะคะเป็นเด็กเรียนเก่งแต่ว่า
อืม เรียนบ่จบ
เรียนไม่จบแต่ต้องมาเรียนกศน.เอา
แล่นนำผู้บ่าว เอ้า แล้วแล่นนำเขาแล้วได้กินเขาอยู่บ่
บ่แหล้ว
เอ้า
ยังว่ามักมันไปนำเขาเรื่อยไปเรื่อยไปเปื่อย
อืม อิหยังเกาะเมื่อกี้น่ะว่าอิหยังเกาะ
อีแม่จะ
หมู่อิหยังเกาะ อ่า หมู่รักหมู่แพง หมู่แทงข้างหลังบ่ เป็นอิหยัง
<laughs> หมู่ฮักหมู่แพงหมู่แทงข้างหลังแทงหยังคะแทงดากบ่คะ
เอ้า
แท่งทุกอย่างที่มันอยู่ข้างหลังค่ะแม่ค่ะ
เออ
อืม
ว้ายจะมาแทงฉันไม่ได้นะ
เอ้า
ฉันมี
อืม
เออ
ฉันมี
ฉั
<chuckles>
ทุก
นปิดประตูแล้วจ้ะ
<laughs>
ไม่ได้แทงฉันหรอก
จบ
อย่ามาหาแทงฉันนะพี่น้องนะคะเออหาแทงผู้สาวเอื้อยพู้น
อืม อ้าว มึงอย่า
ลูกสาวพู้น
อ้าว
อีเอื้อย
เอาบัดนี้นะ
อีเอื้อยมึงก็บ่อยากอยู่กับคุณแม่บ่จักสองเดือน
อยู่ได้อยู่นะ
<laughs>
มึง
เออ
แต่คุณแม่จะรำคาญหนูสิ
อย่าเดี๋ยวลูกค้าสิแตกหนี
อ้าวฉันจะฝากงานให้เธอถ้าเธออยู่นะฉัน
อืม
ร้านส้มตอกส้มตำร้านไอ้นี่
อืม
เอื้อยเกาหัวแล้วมันเหากินหัวบ่บัดนี้ติดเหากับลูกแปดมึงจันว่าเออมันเฮ็ดกับข้าวเขากินดีดีนั่น
ติดหาวกับลูกแปดแล้วบัดนี้
เออลูกแปดเหาขึ้นหัวค่ะอีลูกสาวนั่นน่ะ
พี่ อันเว้า อั่น ตอน อั่น เป็นสาวขึ้นใหม่ให้ฟังแหน่
เป็นสาวขึ้นใหม่ติ
เคยมักบ่าวรุ่นน้องอยู่บ่พี่ หรือแนวใด
มีหมดนั่นแหล้ว ก็มีหมดนะ
อับ อ่าสิให้พี่อั่น
นับแต่
อั่น พรีเซนต์ระหว่าง อ่า เด็กค่ะ
ผู้บ่าวรุ่นใหญ่กับเด็กค่ะ
เด็กเป็นยังไงคะ คบเด็กน่ะค่ะ
คบเด็กเหรอ เด็กมันก็ไม่เชิงว่าเด็กนะ มันก็ไล่ ๆ กัน
ค่ะ
เออ มันก็รัก คำว่ารักมันก็รักกันซื่อซื่อนอนกอดกันก็มีความสุข
อืม
บ่ได้มีหยังกันเดะ
แต่กี้จ้ะ
บ่ได้มีหยังกัน
แม่นค่ะ นอนกอดกันก็มีความสุขจ้ะ
อืมสาบานให้ฟ้าผ่าเตียงอืม <laughs>
โดย อืม <laughs> อย่ามาหาผ่าแถวนี้เด้อค่ะ <laughs> จะมาหาว่า
รุ่นเดอะล่ะคุณพี่
รุ่นเด๋อนี่ก็แฟนไง แฟนฝรั่งค่ะ
พี่
อ่า อายุเจ็ดสิบ
เสื้ออะไร
กว่าค่ะ
ไม่มีแจ
นี่
หกสิบ กว่า เจ็ดสิบกว่า
นี่นะแฟนเพิ่นพี่น้อง
พ่อใหญ่เลาเสียแล้ว พ่อใหญ่เลาเสียชีวิตแล้วพี่น้อง
ไปเจอกันอยู่ไสพี่
เจอกันที่ภูเก็ต
อ๋อ พี่ไปอยู่ ทำงานอยู่ภูเก็ต
ไป ไปแล้วระหกระเหเร่ร่อนไปทั่ว
ไปขายโรตี
ค่ะ
ขายบริ
<laughs>
<laughs>
ขายบริเลยขายแม่น้ำค่ะ
เออ ไปขายโรตีพี่น้อง พอดีแม่เพิ่นให้ทุ่งนามานะคะ <chuckles> แม่เพิ่นให้ทุ่งนามา ก็เลยว่าเอาทุ่งนาไปขายพี่น้อง เออ ขายจั่งใดก็บ่หมดจักเที่ยนะคะ ขายดีนะคะ ขายมื้อละสามรอบสี่รอบทุ่งนานั่นนะ <laughs> ทุ่งนาก็ โอ๊ย หอมหวานนะคะ
อืม
ไม่ไหว
สวน สวน <laughs> สวน ส่วนมากนี่ก็ขายให้ต่างชาติบ่พี่หรือจั่งใด
ก็ ต่างชาติส่วนมากก็สิ
อ้าว
อั่น ขายให้ต่างชาติ ส่วนมากต่างชาติบางคนเขาก็บ่ได้กินเราดอก เรากินเขา
อ้าว <laughs>
นะคะ ส่วนมากอีหลีเดะ ส่วนมากฉันได้
อ้าวแล้วคน คนไทยเดะพี่ บ่
คนไทยส่วนมากสิบ่
เขาบ่ซื้อนำเราบ่
เราไม่ไปไง
อ้าว แต่ว่าเขาอะ
เราไม่ชอบขายให้คนไทยทุ่งนาฉันน่ะ
อ๋อ
ทุ่ง ทุ่งนาฉันน่ะส่วนมาก
ต้องเลิศ ต้อง go inter เท่านั้น
ต้องอินเตอร์อย่างเดียวจ้ะ <laughs> ทุ่งนา ทุ่งนาทุ่งนี้เป็นทุ่งนาอินเตอร์จ้ะ
อืม
อืม ทุ่งนา import เดะนี่
แต่ว่าทุ่งนาทุ่งนี้มันเป็นทุ่งที่สวยงามและ
อลังการมากค่ะ
ใช่ธงที่
มี คนคนที่อยู่
ทุ่งที่แบบมี มีค่ามากอืมคุณลูก
นี่ต้องทุ่งคนที่ไกลๆจึงสามารถเข้าได้
ใช่
อ้าว เพิ่นมาจั่งใดพ่อใหญ่นี่
พ่อใหญ่เพิ่นมาท่องเที่ยว เพิ่นก็มานี่ล่ะ เพิ่นมาเพิ่นก็มาหาเรานี่ล่ะ
อ๋อ
อืม
แต่ว่าทางนั้นเพิ่นก็มีครอบครัวแม่นบ่พี่หรือจั่งใด
เพิ่นมี เพิ่นมี เพิ่นมีเป็นฝรั่งนำกัน
อ๋อ
เพิ่นก็คือเรานี่ล่ะ
อืม
อ๋อ เพิ่นก็เป็นคือกันเนาะ
แม่น
นึกว่าเพิ่นมีลูกมีเมียแล้วแบบว่าเพิ่นปะเมียจั่งซี้เดะ
บ่บ่ บ่นะคะ
อ้าว อยู่ซื่อซื่อก็มาซักประวัติ อั่น คุณพี่บัดนี้พี่น้อง
อาไม่เป็นไรค่ะ ถามกันได้
<chuckles>
เออ มันไม่แปลก
คุยกันพี่น้องคุยกัน
มันไม่แปลกจ้า
แม่น เรารู้กันหั้นเดะ
อันแล้วเรารู้กันนะพี่น้อง
ก็เลยคุยกันแบบม่วนม่วน
อย่าถือสาเด้พี่น้องเว้าม่วน เว้าเว้าหัวโน
โอ๊ย พี่น้องแฮ่งก็มักม่วนพี่
ฮะ
คันเว้าจั่งซี้แฮ่งก็หูตั้งใส่
เออ แม่นบ่
แม่น เขาเจ้ามักฟังคือหยังหนิ
บ่แต่เขาเฮาคือกันได
เออ
นี่แหละเขาเจ้าสิฮอด สิคิดฮอดพี่ มีช่อง อั่น ของคุณพี่ด้วยเด้อพี่น้อง
ฝากแหน่เด้อพี่น้อง ช่องอันพรพระ พรพระ Channel นะคะ
พรพระ Channel เพิ่นไปคอมเมนต์อยู่ในคลิปเราน่ะ พี่น้องก็เข้าไปเบิ่งเนาะ
เออ ฝากเป็นกำลังใจ
พี่เพิ่นก็ทำร้าน อั่น เสริมสวยแล้วก็มีชุด
แม่น มีชุดให้เช่าค่ะ ชุดเจ้าสาว
ชุด
เจ้าบ่าวเจ้าสาว
อ๋อชุดชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวแม่นบ่พี่
แม่น
เดี๋ยวเราสิรีวิวให้เบิ่งพี่น้อง
เออ
มื้ออื่นสระผม
เนาะ เดี๋ยว
มื้ออื่นสระผมนางสิรีวิวสระผม <laughs> อ้าว
สิรีวิวให้เบิ่ง แม่น
วันนี้ว่าจะถ่าย ว่าจะถ่ายไอ้ อ้าว ข้อยมีอั่นไลฟ์สดมื้อวานเนาะ เฮ็ดผมให้ลูกค้า ผู้ชายนอนอยู่เตียงสาเดะ เอื้อยแต่มื้อวานเธอมาหาฉันเด้อ เธอสิว้าย
อ่า
ไว้นะเอื้อยจะแม่นหลับไวหาย
อืม
อะไรแบบผู้ชายมานอนอิหยัง
ผู้ชายนอนสระผมไม่รู้
ผู้ชายมานอนสระ
อืม
ผู้ชายมันมาตัดผม
ผม
คือเขามาตัดผม อันนี้เราจะไม่ค่อยอันนี้กับลูกค้านะ เรา เรา เราสิบ่ไปแตะอังลูกค้าหรือว่าอิหยังเด็ดขาด
อั่น อีเอื้อย เอื้อย คุณแม่มึงน่ะสิบ่ อั่น สิบ่หยังกับลูกค้า มีแต่ดึงเข้าห้องน้ำอย่างเดียว
เอาแบบว่ามันจบโลดจ้า เขาจะเอาแต่ต
เออ
<laughs> ลากเข้าห้องน้ำค่
า
ลากเข้าห้องน้ำค่ะ
ะ
เอื้อยเธอมาโลด มื้อวานเธอบ่มา
อีเอื้อย ห้องน้ำก็มีกับโก้นะมึง
อ้าว กับโกนลงแล่นลงไปบ่ กับแก้แล่นลงไปติ
อ้าว ผมเห็นแต่ขี้มันอยู่ในถังนะ
เออ ข้อยเบื่อเบื่อนี่ล่ะ มันแล่น มันแล่นลงไป
อืม
อ้าว แต่กี้ข้อยย้านย้านเดะกับแก้พี่น้อง
<laughs>
แต่ขนาดตายแล้วก็ยังแล่นจนหัวปักหัวปำจนนาฬิกาแตก แต่ซุมื้อนี้ขอร้องอยู่กับกับแก้ เวลาคนสิมาจับเด้อ ข้อยแล่น ข้อย ข้อยบอกมัน มึงฟ้าวเข้าไปเด้อ เดี๋ยวเขาสิจับมึงไปนะคะ แล่นบอก
อ๋อ
บอกกับแก้แหมซุมื้อนี้ ข้อยอยู่ซุมื้อนี้ข้อยอยู่กับ อั่น กับสัตว์นานาชนิดเด้อพี่น้อง อยู่กับหมาแหน่ น้องหมาเนาะสามตัว
อืม <chuckles>
กับ อั่น กับแก้นะคะ แต่กี้มีฮอดแมวเดะ
อ้าว
แมวตอนนี้เขาไป เขาไปของเขาเอง เขาก็ไป เขาเลี้ยง ถึงเวลาเขาก็ไปของเขา
เขาหนีเอง <coughs> มาดามเอื้อย
อืม
เอ้า มึงก็ถามคุณแม่ไปติ อยากรู้อิหยังก็ดาย
นางสิมาถามหยังคะ นางหลับตามิดอิมซี
ถามคุณแม่ไปถึง อั่น โกอินเตอร์ไปฮอดถึงภูเก็ตพู้นน่ะ มึงบ่อยากตามรอยคุณแม่บ่
อืม
นางเมื่อยนางสิมีแต่สิไปถอนกล้าล่ะซะเอื้อย
ไม่ได้ถอนแล้วค่ะแม่ หมดเวลาถอนแล้ว
แล้ว แล้วแล้วแม่นบ่
แล้วเลย
มื้อนั้นนางนั่งพับเพียบถอนกล้าแหมเว้ย
นางสิเอา พี่น้องจะไปให้เอาสะเอื่อยอะไรบัดนี้
ถอนว่าซั้น
อืม
ซะเอื้อยถอนกล้าพี่น้อง
นางถอนกาถาของขวัญสิตายสิยังบ่ได้ของขวัญจักอย่าง
อ้าฉันเข้าไปบ่าวบอยไลน์เนาะ เออ บ่าวบอยไลน์เนาะ ฉันเลยว่า
อ๋อ
อ้าวนางเอื้อยถอนกล้านางถอนกล้าใช่ปะ
ไลฟ์สด TikTok นะ ไลฟ์สด TikTok แล้วบ่พี่
ไม่
TikTok แล้วแม่นบ่
แม่น
ครับ อันผู้ชายมาตั๋วนางว่าสิให้สิงโตว่า
อืม
โอ้
ซั้น
สิงโตก็ร้อยเหรียญบ่แม่นติ
สุด อืม
สองหมื่นเก้า
สองหมื่นหรือสามหมื่นเบิ่งหาสองหมื่น
อื้อสองหมื่นกว่า
สองหมื่น สองหมื่นเหรียญบ่
สองหมื่นกว่าเหรียญ
สองหมื่นเหรียญ
เพจ เพจแต่มันบ่ได้ถึงขนาดว่า
เพ
เขาหักตั้งเยอะ
ถ้าเป็นเงินก็บ่ได้หลายพันดอกพี่
ประมาณพันกว่า
ขนาด TikTok Universe หั้นน่ะ เวลาเขาส่งให้กันก็ได้แค่แปดพันหนึ่งเขาว่า
แปดพันบาท
แปดพันบาท
อืม
ทั้งทั้งที่มันสี่หมื่น
ข้อยเคยได้แต่หมี หมีแล้วก็หมวก
ได้คือกันหมีน่ะก็ หลายโตอยู่นะ ตั้งแต่ไลฟ์มานี่
อืมหมวกอืมใช่
เออ แต่กี้ข้อยไลฟ์ ข้อยก็ไลฟ์ดีอยู่แต่พักหลังข้อยบ่ไลฟ์
ที่มาอั่นขอนแก่นนี่ก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เลยฮอดบ่ได้ไลฟ์ซ้ำ ฮอดบ่ได้แจ้ง เอฟ ซี ว่าอยู่หั้นอยู่นี่
อ้าว คือบ่ไลฟ์ อันนี้ก็นั่งไลฟ์ได้
ไม่มีโอกาสแล้วก็อีกอย่างมันคือแบบสมองสมองกุย
เมื่อยนี่ล่ะเพลีย
ไม่มีอารมณ์ด้วย
อ้าว
พี่น้องก็เป็นคลิปที่เว้านัวหัวม่วนกันเนาะพี่น้องเนาะ
เออสิมีผู้ชายสิได้มีอารมณ์จั่งใดเนาะ บ่มีผู้ชายเด้อ อยู่นี่มีแต่กะเทย
มันมันไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่
เออมันสิมีอารมณ์หยังคะ เออ
มันอารมณ์ถ่ายคลิปค่ะ
ฉันจะมีอารมณ์ที่จะอูบหมาใส่แหล้วแม่ เออ
อันนั้นมันคือความใคร่ใคร่แบบอยังก็ใคร่ใฝ่หาคุยค่ะ <laughs> หนูไม่ได้คุย
เม้าท์มอยหอยสังข์พี่น้องเม้าท์มอยหอยสังข์
เม้าท์มอยหอยสังข์พี่น้อง
ใช
ก่อน่นอน
เออ
ก่อน
คืน
อีแม่ไปเที่ยวพัทไปอยู่พัทยาจากปีแม่
นอน
ก่อนนอนคืนนี้
อ้าวพัทยาพี่ก็เคยไปบ่
หาพัทยาก็ไปหมู่หลายอยู่นั่น หมู่นักกีฬาหลายซุมไปเปิดบาร์ก็หลายอยู่นั่น
ไปขายโรตีอีก ไปขายโรตีอีกบ่อยู่พัทยา
รวยบ่ ฉันบ่ได้ไปขายโรตีจักเทื่อพัทยา
เป็นจั่งใด แขกมันคือจั่งว่าหลายอยู่คือจั่งว่า
ไม่ใช่ก็ไปเที่ยว ไป ไปเที่ยวบะไปเที่ยว
นักท่องเที่ยว
ไปเล่นน้ำสมัยแต่กี้นี่ อืม อืม ก็ไปเที่ยว ไปอันนี้ล่ะ ไปกับแฟน
โอ้อั่นพี่ลืมถาม อั่น พ่อใหญ่นี่เพิ่นเสียอยู่ อั่น อั่นสวิส
อยู่สวิตค่ะแม่น
อ๋อ พี่ก็บ่ได้ไปเลย
เพิ่นเสีย บ่ได้ไป แล้วก็เพิ่นก็บ่ได้ส่งข่าว
โอ๊ยเนาะ
เราสืบเสาะเอาว่า เอ้า เลาคือบ่ เลาเคยเว้าว่าถ้าฉันหายดีแล้วฉันสิโทรหาเธอเด้อพรว่าซั้นนะ เราก็เลย
เพิ่นเคยมาอยู่บ้านหลังนี้แม่นบ่พี่
ไม่เคยค่ะ
อ๋อ แต่ว่าอยู่ภูเก็ตเนาะ
อยู่นู่น คือเลามีแต่
ครับครับ
เลามีแต่
คุณพี่ของเรามีแฟนเป็น
มามาแล้วก็
อั่น สวิตเซอร์แลนด์พี่น้อง
เออ มาแล้วก็แบบ มีแต่ส่งให้เลาเบิ่ง เพราะว่าบ้านหลังนี้เราก็สร้าง สร้างด้วยเงินของเราแล้วก็เงินพ่อใหญ่นำซี้นะ
ครับ
อืม นั่นล่ะ
จากเงินไปขายโรตีอยู่ภูเก็ตแม่นบ่พี่
แม่น
น่ะ เห็นบ่อีหนู
ก็โรตี ขายโรตีพร้อม ขายโรตีแล้วก็ อั่น เรามาเฮ็ดงานอยู่ อยู่ อยู่นี่เนาะ เราก็เป็นหมอลำซี้นะ
อ๋อ
นั่นเด้รูปหมอลำข้อย
พี่เพิ่นเป็นหมอลำ